誰も皆さまよい。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character กันดั้มวันนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวละครซีรีส์กันดั้มซีดโดยจะเป็นตัวละครใหม่ที่มาจากกันดั้มซีด Eclipse หรือว่ากันดั้มซีดภาคมังงะใหม่ล่าสุดนั่นเอง ก่อนหน้านี้เราได้มีการทำตัวของ Eclipse กันดั้มซึ่งคือหุ่นของพระเอกกันไปแล้ว ส่วนวันนี้เราจะมาพูดถึงหุ่นตัวร้ายที่ได้มีการออก P-Bandai กันไปเมื่อปีก่อนนั่นก็คือ L Calamity Gundam Mobile Suit ตัวนี้นั้นเป็นตัวที่ปรากฏตัวมาในเวอร์ชันมังงะแป๊บเดียวนะครับผมแล้วก็จะมีการทำตัวของโมออกมารูปภาพจะไม่มีนะครับผมนอกจากรูปโมอย่างเดียวเท่านั้นเลย ก่อนที่เราจะพูดถึง L Calamity ก็ต้องขอย้อนประวัติคร่าวๆของ Calamity Gundam ซะก่อน ตัวของ Calamity Gundam นั้นจะเป็นกันดั้มที่ถูกสร้างขึ้นมาจากทางของกองทัพโลกนะครับผม โดยจะมีรุ่นเป็น GATX Series Phase 2 GATX Series Phase 1 ก็คือพวก Strike นั่นเองครับผม ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นเฟสที่ 2 ที่ทางของกองทัพโลกนั้นได้มีการสร้างขึ้นมา โดยตัวของ Calamity Gundam เนี่ยทำขึ้นมาโดยได้บอกว่าจะเน้นพลังอำนาจในการยิงแบบตัวของ Buster Gundam นั่นคือตัวประวัติเดิมของมันนะครับผมแล้วก็เป็น mobile suit ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมี OS ปฏิบัติการเฉพาะ ก็คือให้มนุษย์ดัดแปลงขับโดยเฉพาะเลย จะไม่ใช่ mobile suit สำหรับนักบินธรรมดาทั่วไปขับ เลขรหัสซีรีส์ของมันจะเป็น 131 Calamity Gundam ต่อมาจะเป็นตัวที่ 2 ของ Calamity ก็คือ Sword Calamity ตัวนี้นั้นเลขรหัสจะกลายเป็น 133 ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างกับตัวของ Calamity ตัวแรกอยู่ก็คือ จะเป็นหุ่นรุ่นสำหรับนักบินธรรมดาทั่วไปขับ จะมีการปรับเปลี่ยน OS ปฏิบัติการจากให้นักบินดัดแปลงให้กลายเป็นนักบินธรรมดาทั่วไปแบบอีพวกขับ Dagger สามารถที่จะขับได้นั่นเองครับผม แล้วความสามารถในการต่อสู้ของมันจากการต่อสู้ที่เน้นอำนาจในการยิงเป็นหลักแบบ Buster กลายเป็นว่าใช้อาวุธระยะประชิดในการต่อสู้แบบเดียวกับตัวของ Sword Strike ไปแทน ซึ่งตัวของ Sword Calamity ก็มาจากตัวของ Sword Strike นั่นเองครับ ตัวของ Sword Calamity นั้นทางของกองทัพตั้งใจสร้างมันขึ้นมาให้กลายเป็นรุ่น Mass Product โดยจะมีการสร้างขึ้นมาเสร็จสมบูรณ์อยู่ทั้งหมด 3 เครื่องด้วยกัน แต่ว่าหลังจากสร้างเสร็จ 3 เครื่องไปแล้วงบประมาณมันค่อนข้างสูงครับผมแล้วก็มันเปลือง ก็เลยได้กลายเป็นว่ายกเลิกการทำมันให้กลายเป็น Mass Product แล้วหันไปทำ Dagger แทนนั่นเองครับผม ตัวของ Sword Calamity จึงมีเพียงแค่ 3 เครื่องเท่านั้น ต่อมาจะเป็นตัวของพระเอกของเราในงานนี้ครับผม L Calamity ตัวของ L Calamity เนี่ยได้มีการขยายความถึงตัวของ Sword และ Calamity ดั้งเดิมนะครับผมบอกว่าการทำ Calamity Gundam เนี่ยจะมีชื่อโปรเจกต์ว่า Rebuild 1416 โดยจะเป็นโปรเจกต์ที่ได้มีการทำตัวของ Calamity Gundam ให้มีหลายๆฟอร์มเฉกเช่นเดียวกันกับตัวของ Strike นั่นเองครับ ดูจากสภาพแล้ว Calamity Gundam ดั้งเดิมจะกลายเป็น Launcher ตัวของ Sword ก็จะกลายเป็น Sword ส่วนในครั้งนี้ตัวของ L ก็จะกลายเป็น L แบบ L Strike นั่นเองครับ ทางของกองทัพนั้นได้มีการสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาให้เป็น mobile suit อเนกประสงค์แบบเดียวกันกับตัวของ Strike แล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นรุ่น Mass Product เช่นเดียวกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ทำเป็นรุ่น Mass Product นะครับผมเนื่องจากว่าสเปคของมันนั้นสูงมากจนเกินไปเอาเรื่องสเปคเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังแล้วกัน ตัวของเครื่องนี้นะครับผมเลขรหัสของมันจะเป็นตัวของ 130 ซึ่งจะเป็นเลขรหัสก่อน Calamity ปกติ และเป็นเลขรหัสก่อนตัวของ Sword Calamity ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เครื่องนี้สร้างขึ้นมาหลังจาก Calamity ปกตินะครับแค่เลขรหัสมันขึ้นก่อนเฉยๆ สร้างขึ้นมาเป็นตัวคั่นกลางระหว่าง Calamity ปกติ กับตัวของ Sword Calamity นะครับผมในตอนที่ได้มีการทำ L Calamity นั้นได้มีการนำข้อมูลจาก Calamity Gundam รุ่นปกติ หรือว่ารุ่น 131 มาเป็น base หลักแล้วก็ปรับแต่งมันจนกลายเป็นหุ่นรุ่นบินได้หรือว่า L Calamity นั่นเอง ในส่วนนี้เนี่ยในการปรับแต่งนั้นใช้เวลานานมากครับผมจนกลายเป็นว่าเครื่องนี้เนี่ยสร้างเสร็จหลังจากตัวของ Sword Calamity นะครับก็นะ Sword Calamity มันก็แค่เปลี่ยนไหล่เปลี่ยน OS แล้วก็เปลี่ยนอาวุธนิดหน่อยเท่านั้นเองครับผมแต่ว่าไอ้นี่เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแบบยกเครื่องเลยนะครับผมทำให้หุ่นเนี่ยมันสามารถบินได้นั่นเอง แล้วสเปคเครื่องของตัว Calamity ทุกเครื่องเนี่ยตัวนี้สเปคจะสูงกว่าอย่างมากเลยนะครับผมความเร็วความคล่องตัวทุกอย่างนั้นถูกยกระดับขึ้นมาเหนือไปซะหมดทุกอย่างเลย ถ้าเกิดว่าเน้นในการต่อสู้แบบมาตรฐานแล้วทำอะไรก็ได้เนี่ยไอตัวนี้จะเหมาะสุดนะครับผมรวมไปถึงตัวของมันเนี่ยสามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์ของตัวอื่นได้ด้วยนะครับผมอย่างเช่นว่าอยากจะติดตั้งปืนของ Calamity แบบปกติก็คือไอ้ปืน cannon ที่หลัง สามารถที่จะติดตั้งได้นะครับหรือว่าจะติดตั้งตัวของดาบซอสก็ติดตั้งได้ด้วยเช่นเดียวกัน กลายเป็นรุ่นอเนกประสงค์แบบเดียวกับตัว Strike อย่างแท้จริง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถอด backpack หลังก็ตามนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ถอด backpack ด้านหลังออกมันก็สามารถติดตั้งอาวุธอื่นได้นะครับผมโดยจะเป็นการถอดตัวของ turbofan ออกไปนั่นเอง turbofan ก็คือตัวของพัดลมที่ตั้งอยู่ที่ backpack ด้านหลัง 2 อันนั่นแหละครับผมตัวนั้นสามารถถอดออกและเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์อื่นได้นะครับอยากจะเน้นความเร็วสูงก็จะใช้ตัวของ turbofan ไป แต่ถ้าอยากติดอาวุธเพิ่มก็สามารถติดได้โดยการถอด turbofan ทิ้งนั่นเอง ตัวเกราะป้องกันนั้นจะเป็นการใช้ Trans-Phase Armor แบบเดียวกันกับ Calamity รุ่นดั้งเดิม ตัว Trans-Phase Armor นั้นจะเป็นเกราะที่พัฒนาต่อมาจากตัวของ Phase Shift นะครับ โดยตัวเกราะจะเป็นแบบ multi-layer หรือว่าเกราะ 2 ชั้นนั่นเอง จะเป็นเกราะชั้นนอกและเกราะชั้นใน โดยตัวเกราะชั้นนอกนั้นจะเป็นเกราะแบบ mobile suit มาตรฐานทั่วไป ส่วนตัวของเกราะชั้นในนั้นจะเป็นเกราะ phase shift ในกรณีที่เกราะชั้นนอกนั้นได้รับความเสียหายจะเป็นการใช้เกราะ phase shift เสริมขึ้นมาอีกทีหนึ่งจึงทำให้เครื่องนี้นั้นไม่ได้ใช้เกราะ phase shift อยู่ตลอดเวลา มันเลยประหยัดพลังงานมากยิ่งกว่า mobile suit ที่ใช้เกราะ phase shift ตลอดเวลานั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าเราไปดูเนื้อเรื่องของตัว Calamity Gundam ฉากที่มันได้มีการปรากฏตัวขึ้นมาในอนิเมะเนี่ยจะเห็นว่าเครื่องนี้เนี่ยตัวเครื่องมันมีสีเขียวก่อนที่จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ซะอีก เนื่องจากว่าสีเขียวนั้นคือสีของเกราะชั้นนอกไม่ใช่สีของเกราะ phase shift ถ้าเกิดว่าเป็น mobile suit ที่ใช้งานตัวของเกราะ phase shift เนี่ยตัวของเครื่องนั้นจะเป็นสีเทาก่อนที่ได้มีการสตาร์ทเครื่องยนต์หรือว่าเปิดตัวของ phase shift ขึ้นมา ต่อไปจะเป็น OS ปฏิบัติการของเครื่องนะครับผม OS ปฏิบัติการของเครื่องนั้นไม่ได้พูดถึงว่าจะเป็น OS ปฏิบัติการตัวไหน แต่บอกว่าระบบการขับเคลื่อนของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากในระดับหนึ่งครับผม เนื่องจากว่า OS ปฏิบัติการตัวนี้เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อให้นักบินที่โคตรเก่งขับเลย กลายเป็นว่านักบินธรรมดานั้นไม่สามารถที่จะขับเครื่องนี้ได้ มนุษย์ดัดแปลงของกองทัพก็ขับไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันจะต้องเป็นนักบินที่เป็น S Pilot และต้องเป็น S Pilot เหนือ S Pilot อีกทีหนึ่ง S Pilot ธรรมดานั้นไม่สามารถที่จะขับเครื่องนี้ได้ ก็แปลว่าต้องระดับประมาณพวก Coordinator ประมาณนี้นั่นเองครับผมถึงจะสามารถขับหุ่นเครื่องนี้ได้ หรือไม่ก็ต้องเป็นนักบินธรรมดาที่โคตรเก่งอ่ะอย่างว่า S Pilot เหนือ S Pilot อีกทีนั่นเองครับผม จากการที่ OS ปฏิบัติการของมันนั้นขับค่อนข้างยากจึงกลายเป็นว่าเครื่องนี้ถูกยกเลิกการทำเป็นรุ่น Mass Product ไป อีกทั้งมันยังถูกยกเลิกการสร้างฟอร์ม WISP อีกด้วย ก็จะเป็นอีกฟอร์มหนึ่งของ Strike ซึ่งตัวนี้เดิมทีแล้วก็จะมีฟอร์มนี้เช่นเดียวกัน ก็ถูกยกเลิกไปในจุดนี้ครับ ต่อมาก็คือตัวของอาวุธครับ อาวุธเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เครื่องนี้มันขับยากนะครับผม ตัวของอาวุธมันนะครับผมจะเป็นอาวุธที่ส่วนใหญ่ใช้กันในยานรบหรือว่าเรือรบกันซะมากกว่านะครับผม โดยอาวุธตัวแรกก็คือ Gatling ที่ตั้งอยู่ที่ปีกของ mobile suit นั่นเองครับผม Gatling จะเป็นแบบต่อต้านอากาศยานแบบพวกยานรบใช้งานกันนะครับผม โดยตัว Gatling นั้นมันสามารถที่จะหมุนได้รอบทิศทางของตัว mobile suit เลยก็นะ นักบินมึงต้องคุมให้หมุนอีกนะ นอกเหนือจากว่ามันจะเป็น auto lock ต่อมาจะเป็นอาวุธที่ติดตั้งอยู่ที่ไหล่ของ mobile suit นะครับผมจะมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกจะเป็น missile pod 4 รูก็จะเป็นแบบใช้งานยานรบเช่นเดียวกัน สามารถหมุนได้รอบทิศทางของตัว mobile suit ต่อไปจะเป็นอาวุธที่ 2 ที่ติดตั้งอยู่ที่ไหล่ของ mobile suit เช่นเดียวกันก็คือ Dual Shoulder Cannon จะเป็นปืนใหญ่แบบอีพวก railgun ที่ใช้งานกันในยานรบแต่ว่าขนาดจะเล็กกว่า โดยตัวปืนนี้ก็หมุนได้รอบทิศทางเช่นเดียวกัน ไอหมอนี่สามารถไปยืนกลางวงแล้วกาดกระสุนได้เลยนะครับ Energy Cannon ปืนใหญ่ที่ติดตั้งอยู่ที่หน้าอกยังคงเป็นกระบอกเดิมอันนี้ขอข้ามไป ต่อมาจะเป็นอาวุธที่แขน mobile suit นะครับผมจะเป็นตัวของ Beam Gauntlet โดยตัวของ Beam Gauntlet นั้นจะมีฟังก์ชันในการใช้งานอยู่ 2 แบบก็คือฟังก์ชันต่อสู้และฟังก์ชันป้องกันครับ ฟังก์ชันต่อสู้นั้น Beam Gauntlet จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น Beam Saber ใช้ในการต่อสู้ระยะประชิด ส่วนฟังก์ชันป้องกันนั้นจะเป็นการใช้อนุภาพ beam สร้างมาเป็นเกราะป้องกันนั่นเอง เครื่องนี้มีเกราะป้องกันติดตั้งไว้ที่แขนของ mobile suit ทั้งสองข้างนั่นเองครับผม ต่อมาจะเป็นอาวุธหลักของเจ้าตัวนะครับผมเรียกว่าอาวุธ Exclusive เลย ก็คืออาวุธที่ชื่อว่า Adler ครับ Adler นั้นจะเป็นอาวุธที่สามารถเปลี่ยนโหมดในการสู้รบได้ทั้งหมด 4 โหมดด้วยกัน โหมดต่อสู้ระยะประชิด 2 โหมด และโหมดต่อสู้ระยะไกล 2 โหมด โหมดต่อสู้ระยะไกลจะเป็น Rifle A และ Rifle B โดยจะมีการเปลี่ยนส่วนหัวของ Hammer จากด้านบนไปไว้ด้านล่างแทนในส่วนของ A และ B ก็จะมีการขึ้นรูปไว้นะครับ ต่อมาจะเป็นโหมดต่อสู้ระยะประชิด โหมดแรก Warhammer ก็ตามชื่อเลยเป็นค้อน โหมดที่2 Javelin ก็ตามชื่อเช่นเดียวกันเป็นตัวหอกนั่นเองครับผม ซึ่งตัวของหอกนั้นจะเป็นการใช้อานุภาพ beam นะครับ ตัวของอาวุธก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ในส่วนของ backpack ตามที่บอกไปครับผมว่าสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับผมให้กลายเป็นติดตั้งปืนใหญ่ cannon ด้านหลังได้ด้วยเช่นเดียวกันกับตัวของ Calamity ดั้งเดิม ในส่วนนี้ก็ขอข้ามไปเลยแล้วกัน ต่อไปจะเป็นนักบินที่ขับเครื่องนี้นะครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยมาแต่ชื่อนะครับผมเจ้าตัวเนี่ยยังปิดบังตัวตนอยู่นั่นเอง ชื่อของเจ้าตัวก็คือโจจีนเมลนะครับผมโดยเจ้าตัวเนี่ยเป็นนักบินของกองทัพสหพันธ์ซึ่งได้ร่วมในศึกต่อสู้ตั้งแต่กันดั้มซีดภาคที่ 1 แล้วนะครับผมหลังจากจบศึกในครั้งนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็ได้มาประจำการโดยการขับเครื่องนี้นั่นเองในการต่อสู้ ซึ่งก็เป็นคนเดียวนะครับผมในกองทัพตอนนั้นที่สามารถขับเครื่องนี้ได้ก็เลยได้กลายเป็นเจ้าของเครื่องนี้ไปนั่นเอง ประวัติของเจ้าตัวเนี่ยบอกเพียงแค่ว่าเคยต่อสู้ในช่วงกันดั้มซีดภาคที่ 1 เท่านั้น ตัวเองเนี่ยเป็น Natural หรือว่าเป็น Coordinator อันนี้ก็ไม่รู้เช่นเดียวกัน สิ่งที่รู้แน่ๆก็คือเจ้าตัวจะมาเป็นศัตรูของ Eclipse Gundam ในซีรีส์ Gundam Seed Eclipse มังงะนั่นเองครับอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。